ที่ฉันเคยโปรโมทไปให้ไปเช็คอะ ดอกจงดอกจันนั่นอะ แล้วมาตรการมันออกมาขยักขย่อน คือไม่ได้จะว่าอะไรนะ แต่เวลารัฐบาลทำอะไรมันต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบนิดนึงอะต้องคิดในหลากหลายมิติหนึ่งคือคุณต้องไปคุยกับ mobile operator ก่อน ว่าคุณจะมีลักษณะในการทำแบบนี้ เวลาลูกค้าเขาไปเปลี่ยนโปรเปลี่ยนอะไรต้องให้เขาใช้โปรเดิม ตอนนี้คนออกมาทำ TikTok ด่ากันฉ่ำเลยว่าโปรที่ใช้อยู่มันหมดเพราะต้องไปเปลี่ยนให้มันตรงสองก็คือว่าเรามองว่ามิติในการสื่อสารของรัฐบาลเนี่ย มันวุ่นวายเหมือนตายวันแรกคุณนา เธอนึกออกไหม พอคนถามเรื่องนั้นปุ๊บประสานแล้วก็ค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยมันตะกุกตะกัก แล้วคุณก็ต้องมีโปรโมชั่นเพื่อดึงดูดคนให้เขาปรับเปลี่ยน แล้วก็บอกอีกว่าเวลายืนยันตัวตนหรืออะไรต่างๆ จะแก้ไขอะไร จะไม่ส่ง SMS จะไม่มีโทรไปหา เอาแล้วทำไงอะ ก็ต้องทำแพลตฟอร์ม เว็บไซต์ให้เขาไปเปลี่ยนกันง่ายๆ แล้วลิงก์จะส่งยังไงตาสีตาสาเยมีเยมา แล้วต้องถ่อไปห้างถ่อไปตามอะไรอย่างเงี้ย นี่เราพูดเนี่ย เธอห้ามมาดราม่าเพราะอะไรรู้ไหม พวกเธอเนี่ย บ้านอยู่กรุงเทพปริมณฑล เธอไปตัดสินไม่ได้ บางคนเนี่ยไปดูหนังเธอ ข้ามอำเภอค่ะ คุณนาห้างมันไม่ได้มีอยู่ทุกหัวระแหงขนาดนั้น นึกออกไหม บางคนเนี่ยเขาบ้านอยู่ไกล จะซื้อจะอะไรกัน จะออกไปทำธุรกรรมอะไรอย่างเงี้ยมันลำบาก ผู้เฒ่าผู้แก่ นึกออกไหมพิการบ้างติดเตียงขาเป๋ขาอะไรผู้เฒ่าผู้แก่เดินกระยกกระแยกแหกล่างไปยืนยันตัวตนอย่างเงี้ยมันก็จะเหนื่อย อ่ะ ยังไง ใครยังไงโหวตสิลองโหวตหน่อย เออโหวตให้ฉันชื่นใจหน่อย ว่ายังไง ทำงานแบบนี้มันยังไง เก๋ๆชอบแล้วเลิศเลิศอยู่โอเค หรือว่าต้องปรับปรุง ลองดูหน่อย มีส่วนร่วมกันหน่อย